ต่อไปก็คือเราจะทำทำต้นหญ้าที่มีความสูงอยู่ระดับหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้อยู่ระแวก แถวนี้นะครับเป็นดอกไม้ตกแต่งเพื่อให้เกิดระยะที่ใกล้ ต้นหญ้าก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ใกล้เข้ามาจากต้นนี้ละสูงขึ้นอีกนะครับไอ้ตัวนี้ก็สูงขึ้นมาก นะครับสูงขึ้นมากก็จะมีดอกไม้แถวนี้นะครับอลองดูนะครับ แล้วก็จะลง น้ำหนักที่เข้มเห็นไหมฮะต้นหญ้าเราจะเอาไว้กลุ่มนี้คือต้นหญ้าที่อีกกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นี่คือสูงต้นหญ้าตรงกลุ่มนี้และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนี้นะครับ มีอยู่สองกลุ่มกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้นะครับ ไกลกลางแล้วก็ใกล้แล้วก็ใกล้มากอีกทีนึงนะครับเราก็ลงรวมๆไว้ก่อน นะครับลงรวมไปก่อนว่า ตรงส่วนนี้มันจะเข้มนะครับตรงปลายนี่จะอ่อนนะครับเราลงไปก่อน ลง ทิศทางไว้ก่อน ว่าต้นไม้ควรจะเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับ ลงไว้ก่อนนะครับอย่างเงี้ยลงไป มีอ่อนมีเข้มมีอะไรต่างๆนะครับใช้พู่กัน หัวมนนี่แหละฮะหรือว่าหัวแบนอะไรต่างๆลงไปก่อนนี่คือลงส่วนรวมก่อน เพื่อให้รู้ว่าอันนี้เข้มนะ ตรงนี้ก็ต้องอ่อน นะครับตรงนี้เข้มเห็นไหมฮะตรงนี้ก็ต้องอ่อนปลายๆก็จะอ่อนอันนี้ลงไปก่อนนะครับ อมเขียว อมเขียวบ้างอย่างเงี้ยฮะอมเขียวบ้าง สีหนาสีอะไรไม่เป็นไรนะครับสีอะคริลิกหนาได้ นะครับหนาได้ นะครับ นะฮะค่อยๆเพิ่ม นะฮะค่อยๆเพิ่ม ทิศทางของเขานะครับ ใช้สี ข้นบ้างอ่อนบ้างนะครับใส่ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฮะเลยมาบ้าง นะครับ อย่างเงี้ยได้หลาย นะครับ นะครับแบบอย่าลืมนะครับเราอาจจะถ่ายรูปภาพทุ่งหญ้าอะไรต่างๆที่มันเกิดความสวยงามตรงนี้อีกมุมหนึ่งที่เราเห็นสวยงาม ส่วนนี้อาจจะเป็นรูปภาพอีกรูปหนึ่งที่เราจะนำมาจัดวาง นะครับแต่ให้ดีก็คือเราต้องถ่ายฝึกการถ่ายภาพไปด้วยนะครับถ่ายมุมที่เราประทับใจ นะครับแล้วก็เอานำมาเอามารวมกันหรือภาพทั้งหมด ไม่ต้องนำมารวมกันก็คือภาพ จากภาพถ่ายเมื่อเราถ่ายมุมประทับใจของเราแล้วก็เขียนเลือกลอกให้เหมือนเขาเลยนะครับแต่ขั้นตอนการระบายต่างๆนะครับก็คล้ายๆกันนะครับทำต้นหญ้า เบลอแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนถึงต้นไม้ใหญ่ไอ้ต้นต้นหญ้าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเราได้อย่างนี้เราก็เอาพู่กันเล็กลงนะครับ เล็กลงเพื่อที่จะทำต้นหญ้า นะครับทำต้นหญ้าให้เห็นชัดขึ้นนะครับให้เห็นชัดขึ้น นะครับ ให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ทำต้นหญ้าเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะครับให้รู้แนวว่านี่ต้นหญ้าตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะนะฮะ เพื่อให้รู้แนวขึ้นนะครับ ค่อยๆค่อยๆเพิ่มนะครับค่อยๆเพิ่ม ต้นหญ้าจะให้โน้มไปทางไหน อาจจะล้มไปทางซ้ายคลิกมาทางขวา ดู ดูแบบจริงก็ได้ฮะแบบจริงที่เราถ่ายภาพมา อันนี้ก็เพิ่มความเข้มขึ้นก่อน ครับ นะครับความเข้ม นะครับแล้วก็เอาตัวสีอ่อน นะครับค่อยๆเพิ่มเห็นไหม นี่ฮะ นี่ฮะค่อยๆเพิ่ม อ่อนบ้างเข้มบ้างนะค่อยๆดูทิศทางของ ต้นหญ้าในรูปภาพของเรา มี เข้มขึ้นไหมไหมแล้วก็ใส่เข้าไปอันนี้คือลงส่วนรวมไปก่อนนะครับจากคู่กันใหญ่ๆแล้วก็คู่กันเล็กลง คู่กันเล็กลง ต้นหญ้าตัวนี้อาจจะบัง บังส่วนทางเดินนี้ก็ได้ นะ บังส่วนทางเดินนี้ก็ได้ ตามจินตนาการทางนี้ทางเดินก็อาจจะไปทางอื่นนะครับ เราเว้นไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ทำ ต้นไม้นะ คู่กันจะกลมๆมันจะ มันจะไม่เหมือนต้นหญ้ามัน อันนี้คือระยะ ใกล้เข้ามานะครับใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาอีกครั้งนึงนะครับต่อไปเราก็ใช้คู่กัน แบบเดิมก็คือคู่กันที่เป็นปลายแตกเราจะทำต้นหญ้าที่ พุ่งขึ้นไปนะครับฉะนั้นนักเรียนต้องหาคู่กันพวกนี้มาช่วยมันช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ นะช่วยได้เยอะ ทำให้การเขียนนี่ เร็วขึ้นเห็นไหมฮะ ปัด สีข้างหลังอ่อน ก็ใส่ สว่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับอย่างเงี้ย นะฮะอันนี้ต้นไม้ก็ต้นหญ้าก็ยัง ใกล้เคียงกับต้นนี้อยู่นะครับก็ยัง ยังมีส่วนที่ ต้นเล็กอยู่ ต้นเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำ ที่มัน อันนี้คือต้นกลุ่มนี้นะครับกลุ่มเย็ดแน่นี้อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องทำความ สว่างขึ้นอีกหรือว่าสูงขึ้นอีก นะครับอันนี้มีอ่อนมีเข้ม นี่เราใส่ไปก่อน นะครับ นะครับ ต้นไม้ก็ หญ้าก็จะสูงขึ้นนะครับ สูงเริ่มจากเดิมนะครับเห็นไหมสูงขึ้น นี่สูงประมาณนี้ตัวนี้ มีความ สูงขึ้นนะครับสะบัดไปสะบัดมานะครับให้อิสระ สวัสดไปก่อนฮะไม่มีผิดไม่ผิดสวัสดไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งเติมอยู่แล้ว นะครับสวัสดไปก่อนให้เป็นแนวทางก่อน นะครับ เป็นแนวทาง เมื่อได้อย่างนี้เสร็จต่อไปต้นไม้ต้นนี้อันนี้คือกลุ่มต้นไม้กลุ่มระยะนี้นะครับ นะ ต่อไปต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ขึ้น ขึ้นแล้วก็ใช้พู่กัน เล็กลง พู่กันเบอร์นี้นะครับเบอร์เล็กสุดนะครับของพู่กันแบนหัวมนนะครับเราก็เพิ่ม นะฮะเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะเพิ่มขึ้น นะฮะเพิ่มขึ้น อันนี้คือใกล้เข้ามาเห็นไหมใกล้เข้ามา ฮะมีความสูงก็สูงขึ้นอีกเห็นไหมฮะสูงขึ้น เขียวอมเหลือง สูงขึ้น นะครับไม่มั่นใจก็เอาเขียวก่อน อย่าเพิ่งไปเหลืองนะครับค่อยสะบัดค่อยๆเพิ่ม ความสูงของต้นหญ้า นะฮะขึ้นมา เราเรียนต้องฝึกเขียนเยอะๆนะครับ นะครับเห็นไหมฮะขึ้นมานะครับ ถ้าจะขึ้นสว่างเลยก็ เดี๋ยวภาพมันกระโดดนะครับสีมันกระโดดไปก็ ลงจากเขียวก่อน เขียวอมม่วง สะบัดไปอย่างเงี้ยนะครับนะฮะเป็นเหมือนต้นหญ้าต้นนี้ขึ้นมานะครับ นี่ฮะมีสูงบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะสูงบ้าง อันนี้คือ ครับผมนักเรียนนักศึกษาคราวนี้เราจะทำต้นหญ้าที่มันมีปลาย ผิวๆนะครับโดยการใช้พู่กันใบพัดเขาเรียกว่าพู่กันใบพัด นะครับมันจะอ้าอย่างนี้นะครับ พู่กันใบพัดนี้สามารถที่จะทำต้นไม้พวก ต้นหญ้าต้นอะไรได้หมดนะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยได้หมดทุกอย่างนะครับ แม้แต่กระทุ้งแต่กระทุ้งบางทีมันก็จะเป็นรูปทรงใบพัดก็จะไม่อิสระเหมือนกับใช้พู่กันกลมกระทุ้งนะครับแต่ตัวนี้เราลองใช้พู่กันใบพัดทำยอดหญ้าดูนะครับ นี่ครับ ยอดหญ้าตั้งตรงๆแล้วก็ปัดขึ้น นะฮะอยากปัดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับปัดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับปัดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆทำนะครับถ้าเรายังไม่ชินการปัดขึ้นก็ยังจะไม่สวยนะครับฉะนั้นเราต้องค่อยๆนะครับค่อยๆเวียง นะครับเงี้ยค่อยๆปัด นะปัดไปเงี้ย เนี่ย เนี่ย ฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับ นะครับ ค่อยๆปัด นะครับ นี่ฮะ ค่อยๆทำ นะครับ ตรงไหนไม่สวยเราก็ค่อยมาแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราปัดไปก่อนนะครับปัดหาทิศทางของ ต้นหญ้าที่มันลู่ลมนะครับอย่างเงี้ย ปัดอย่างนี้นะครับตั้งตึกเฉียงแล้วก็ขึ้นไป อ่าอย่าให้มัน ปัดออก ปัดออกอย่างเงี้ยนะครับนะครับ นะครับค่อยๆมัน ค่อยๆบรรจงเอานะครับค่อยๆทำนะฮะปัดออกไป เพื่อให้ปลายเขาแหลม ก็ปัดนะ นะ ตีสีให้อย่าให้ข้นมากอย่าให้เหลวมากนะครับปัดออกไป นะครับเห็นไหม นะก็จะช่วยให้ ทำปลายผิวของ ต้นหญ้าได้เห็นไหม งั้นเราก็ต้องดู การฝึกของเราด้วยนะครับว่าทำว่ามันเหมือนไหมเงี้ยค่อยๆฝึกไปนะครับ นะฮะค่อยๆทำไป นะครับ โดนแสงมากๆก็ใส่เข้าไป นะฮะค่อยๆเพิ่ม นะฮะ เอียงแล้วมันปัดแล้วก็จะด้านข้างนะครับตอนนี้ติดเฉียงไปก่อน นะครับเฉียงไปก่อน นะฮะปัดไป นะครับเราต้องใช้เทคนิคพวกนี้มาช่วยนะครับมันก็จะทำให้การเขียนภาพ ง่ายขึ้น นะครับ ง่ายขึ้น นะฮะ เนี่ยค่อยๆ นะฮะ ลมพัดมาทางนี้บ้างอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะให้ ต้นหญ้าผิวไปทางไหน นะ ตั้งตรงไปก่อนแล้วก็ค่อยปัดอีกทีก็ได้ ใช้วิธีตั้งตรงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆปัด นะฮะ นะฮะ อันนี้คือต้นไม้กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ นะครับ ทำไปก่อน แล้วต้นนี้มีไหมมีถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปอันนี้ต้นเล็กๆนะครับไม่ต้องต้นใหญ่ นิดนึงนะครับ นะฮะต้นหญ้าเล็กๆเราใช้ด้านข้าง เนี่ย นะปัดปัด ใช้ทำ อย่างเงี้ยต้นใหญ่อย่างเงี้ยนะ ค่อยๆเพิ่มใส่สีสันใส่เรื่องราวสดใสขึ้นมานะครับค่อยๆเพิ่ม นี่ฮะเพิ่มเติมได้ฮะตรงไหนไม่สวยก็เพิ่ม